สวัสดีครับหมอตี้วันนี้ผมจะทำรากฟันเทียมแล้วครับมันมีแบบไหนให้เลือกบ้างเนี่ยแหละครับเป็นคำถามที่หมอเจอบ่อยมากๆวันนี้หมอจะมาอธิบายให้เราฟังเราไปดูกันครับว่ารากฟันเทียมมีกี่แบบแล้วก็จะเลือกยังไงดี ถ้าถามหมอนะครับว่า รากฟันเทียมมีกี่แบบจริงๆแล้วมันก็ต้องดูว่าเราจะไปแบ่งจำแนกแบบของรากฟันเทียมจากอะไรนะครับเงื่อนไขการจำแนกอย่างเช่นยี่ห้อนะรูปร่างวัสดุนะครับหรือจะใช้เงื่อนไขอะไรเยอะแยะเลยแต่เอาเป็นว่าคำถามที่เจอในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้แค่อยากจะรู้ว่าเขาจะเลือกรากฟันเทียมยังไงดีเพราะไปแต่ละคลินิกเนี่ยก็ยังงงว่าเฮ้ยราคาก็ต่างกันนะครับชื่อยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันแถมบางยี่ห้อชื่อยี่ห้อเดียวกันยังมีหลายรุ่นให้เลือกอีกนะครับค่าใช้จ่ายมันก็ไม่เท่ากันมันจะดีเหมือนกันไหมเนาะวันนี้เดี๋ยวหมอมาคุยให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ารากฟันเทียมเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยที่นิยมกันนะครับมากที่สุดที่จะใช้ในการทดแทนฟันที่สูญหายไปเนี่ยจะเป็นรากฟันเทียมชนิดที่มีรูปร่างคล้ายๆกับรากฟันนะเป็นการรากฟันเทียมชนิดฝังในกระดูกขากรรไกรหน้าตารากฟันเทียมนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวคล้ายๆน็อตใส่ในกระดูกขากรรไกรแล้วก็ต่อสร้างเป็นพวกฟันปลอมขึ้นมาข้างบนทีนี้พอเราต้องตัดสินใจในสถานการณ์จริงเนี่ยพอเราจะต้องทำรากฟันเทียมเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอเขาจะอธิบายละว่าเรามันมีกี่แบบให้เลือกหลักๆเลยตอนแรกเนี่ยนะครับจะจำแนกกันที่ยี่ห้อก่อนเพราะการที่ยี่ห้อต่างกันเนี่ยค่าใช้จ่ายราคามันก็จะต่างกันด้วยว่าต้นทุนมันต่างกันเนาะการเลือกรากฟันเทียมถ้าเลือกจากยี่ห้อเนี่ยจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยมีรากฟันเทียมให้เลือกมากมายหลายยี่ห้อคุณหมอเองยังไม่รู้เลยว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่ยี่ห้อนะครับเพราะเยอะจริงๆเนาะแต่อยากจะให้หลักการอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเราจะเลือกรากฟันเทียมเนี่ยนะครับเราน่าจะเลือกที่มีความน่าเชื่อถือหลักการที่หมอใช้ในการเลือกรากฟันเทียมเข้ามาให้บริการในคลินิกของหมอเองเนี่ยหนึ่งเลยหมออยากจะเลือกรากฟันเทียมที่มีมาตรฐานผ่านการรับรองนะครับแบบองค์การสาธารณสุขนะครับทั้งระดับโลกระดับชาติมันต้องผ่านอย.แน่นอนละนะครับหรือในระดับโลกเนี่ยรากฟันเทียมยี่ห้อนี้ต้องเป็นที่รู้จักและใช้กันอย่างแพร่หลายอันนี้อันดับที่1คือเลือกดูความมั่นคงนะครับความน่าเชื่อถือก่อน2ก็ต้องย้อนกลับมาดูในเรื่องผลงานการศึกษาการวิจัยทางคลินิกว่ารากฟันเทียมยี่ห้อนี้มันใช้มาแล้วเนี่ยมีงานวิจัยรองรับไหมอัตราความสำเร็จเป็นยังไงปัญหาที่เกิดขึ้นหลังการใช้มีอะไรบ้างเราก็ต้องเลือกมาให้ดีนะครับ ซึ่งจริงๆไอ้ยี่ห้อแล้วก็งานวิจัยจริงๆคนไข้เองเนี่ยโอกาสที่จะเข้าใจอาจจะไม่ได้ง่ายนักแต่ถ้าพยายามค้นหาดีๆในอินเทอร์เน็ตก็อาจจะเจอหลักการเรื่องง่ายๆเลยลองดูเลยครับว่าพอเราไปสักคลินิกหนึ่งเขามีรากฟันเทียมให้เราเลือกยี่ห้อแบบนี้ถามคุณหมอว่ายี่ห้ออะไรแล้วเอาข้อมูลยี่ห้อนี้ไปเลือกในดูในอินเทอร์เน็ตถ้าเราพบเลยว่าเฮ้ยโอเคสถานพยาบาลชั้นนำคลินิกต่างๆในประเทศเราใช้กันเยอะแยะอันนี้ให้มั่นใจได้เลยว่า รากฟันเทียมยี่ห้อนี้น่าจะดีแต่ถ้าเกิดไป search ปุ๊บไม่เคยเจอเลยเฮ้ยมันไม่มียี่ห้อนี้เลยให้บริการในประเทศไทยเลยนะอาจจะมีหมอแบบใช้อยู่น้อยมากอันนี้ก็ให้ระวังไว้นิดนึงก่อนนะครับเพราะเหตุผลยี่ห้อมันยังมีความเกี่ยวข้องกันหลายอย่างนอกจากในเรื่องของความน่าเชื่อถือบริษัทแล้วเนี่ยเรื่องของผลการรักษา การวิจัยในอดีตแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของความมั่นคงทางธุรกิจของเขาด้วยเพราะจากประวัติของหมอเองเนี่ยคือทำรากเทียมมานานเนี่ยเกือบจะ20 ปีแล้วเราพบว่าบางยี่ห้อนะดีนะแต่ว่าพอมาอยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยอยู่ได้แล้วไปไม่รอดในทางธุรกิจเราอาจจะมีประสบการณ์นะครับอย่างเช่นเราจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อรถยนต์บางยี่ห้อแล้วปรากฏว่าพอถึงเวลารถจะเสียแล้วจะต้องเอาไปซ่อมปรากฏบริษัท dealer ผู้นำเข้าถอนตัวจากธุรกิจประเทศไทยไปแล้วทีนี้การ service มันจะลำบากอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องดูด้วยว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ลองถามกับคุณหมอได้ตรงๆเลยว่าจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับทีนี้มันต้องมองกลับไปอีกว่าถ้าเราเลือกยี่ห้อแล้วในหนึ่งยี่ห้อเนี่ยมันยังอาจจะมีรุ่นหลายรุ่นให้เลือกต้องบอกเลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันราคาใช้จ่ายสูงต่ำต่างกันโดยส่วนใหญ่แล้วในแต่ละรุ่นคนละรุ่นกันในยี่ห้อเดียวกันเนี่ยมันจะมีอะไรครับหนึ่งคือดีไซน์มันแตกต่างกันแน่นอนครับสินค้าก็พัฒนาดีไซน์ไปเรื่อยๆรุ่นแรกๆออกมาแล้วมีข้อบกพร่องตรงไหนเขาก็จะพัฒนาการออกแบบดีไซน์ทางวิศวกรรมเนี่ยให้มันเป็นรากเทียมที่ใช้ได้ดีใช้ได้ง่ายใช้ได้ทนมากขึ้นนะครับ2วัสดุนี่แหละครับเป็นสิ่งที่หมอเชื่อว่าตอนปัจจุบันนี้ยังมีการพัฒนากันยังไม่หยุดเลยตั้งแต่หมอเริ่มทำรากฟันเทียมจนถึงมาทุกวันนี้มีการพัฒนายังไม่หยุดนะครับพูดให้ฟังว่าส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์รากเทียมที่เราใช้เนี่ยคือไทเทเนียมเป็นไทเทเนียมผสมคือโลหะไทเทเนียมผสมกับโลหะชนิดอื่นนิดๆหน่อยๆแต่ key หลักเลยก็คือไทเทเนียมเขาเรียกว่าไทเทเนียมอลลอยนะครับในแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นก็จะแตกกันไปหรือจนกระทั่งเทรนด์ของปัจจุบันในอนาคตที่จะกำลังจะมาก็จะเป็นในเรื่องของเซอร์โคเนียนะครับเซอร์โคเนียก็จะเป็นคล้ายๆกับวัสดุที่มีความแข็งแรงแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะครับหน้าตาสีมันจะทำให้สีเหมือนใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติได้สีขาวแบบนี้ก็จะได้เรื่องความสวยงามแล้วก็พัฒนาเรื่องความแข็งแรงขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับนอกจากวัสดุแล้วการปรับปรุงพื้นผิวของรากฟันเทียมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจุดแตกต่างในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเราอาจจะเคยเจอได้ว่ารากฟันเทียมบางรุ่นเนี่ยทำไมใส่เข้าไปแล้วรอแค่2 สัปดาห์3 สัปดาห์แล้วใส่ฟันได้เลยหรือบางรุ่นอาจจะต้องรอ3 เดือน4 เดือนอันเนี้ยมันอยู่ว่าเทคโนโลยีของพื้นผิวรากฟันเทียมว่ามันจะเกิดการยึดติดของกระดูกเนี่ยรัดรากฟันเทียมแน่นได้มากเร็วหรือช้าแค่ไหนซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็แตกต่างกันอันนี้ต้องปรึกษากับคุณหมอได้เป็นข้อมูลลึกๆเข้าไปนะครับ อาจจะพูดอย่างนี้ได้ง่ายว่าในทางปฏิบัตินะครับหมอแนะนำคนไข้เลยว่าก็จะเลือกรากฟันเทียมยี่ห้อไหนนะครับ1ดูจากงบประมาณก่อนเราต้องมีงบประมาณในใจของเราแล้วว่าเรามีงบประมาณที่จะจ่ายไหวแค่ไหนก่อนนะครับทีนี้ก็จะทำให้ scope ของเราเลือกแคบลงมาแล้ว2ในภายใต้งบประมาณที่เรามีเนี่ยเราก็ถามคุณหมอเลยนะครับถามไปตรงๆเลยว่าคุณหมอมียี่ห้ออะไรแล้วยี่ห้อนี้ดีกว่ายี่ห้อนี้ยังไงถามเลยครับให้คุณหมออธิบายเนาะก็จะได้คำตอบที่คุณหมออธิบายมานะครับนอกจากนั้นแล้วการค้นหาข้อมูลในโลกของอินเทอร์เน็ตยังทำได้ง่ายในปัจจุบันลองหาดูนะครับยี่ห้อที่ดังๆจริงๆอ่ะหมอว่าในประเทศมันมีไม่กี่ยี่ห้อครับลอง search ดูดีๆหรือถ้าเกิดสงสัยอยากจะคุยกับหมอเป็นการส่วนตัวก็ติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าหมอคงไม่สามารถพูดระบุว่าเชียร์ยี่ห้อไหนดีกว่ายี่ห้อไหนได้ในลักษณะการพูดแบบโดยรวมแบบนี้แต่ถ้าพูดกันแบบเป็นส่วนตัวเป็นเพื่อนคุยกับเพื่อนอันนี้เราจะคุยกันได้โดยตรงนะครับสงสัยอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับรากฟันเทียมมันไม่ได้เลือกยากอย่างที่คิดแค่อ้าปากถามคุณหมอเราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ